สวัสดีครับวันนี้เราเดินทางไกลมาถึงปลวกแดงมาเจอน้องจ๋อมคนสวยของเรานะครับวันนี้ไม่รู้เป็นไงครับเรียนเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เห็นเรียนอยู่กับแฟน
ก็ได้ความรู้เยอะค่ะ
ครับโปรแกรมยากไหมครับโปรแกรม
โปรแกรมไม่ยากค่ะง่ายๆใช่ค่ะ
เป็นโปรแกรมออนไลน์ด้วยเนาะเขามีส่งโปรแกรมมาให้เรียนรู้ก่อนไหมครับ
มี
เป็นออนไลน์ไหมทำบนมือถือได้ไหมครับ
ออนไลน์บนมือถือก็ได้ค่ะ
ติดต่อง่ายไหมครับติดต่อทาง Fast Service ติดต่อง่าย
ติดต่อง่ายค่ะ
เจ้าของมาเองไหมหรือมาช่วยติดตั้งเองเลยไหม
เจ้าของมาเองค่ะมาติดตั้งเอง
คุยเป็นกันเองไหม
สนุกดีคุยได้ความรู้เยอะด้วย
สนุกนะคุยกันเกือบ3
ใช่
ชั่วโมงเนาะ
สามค่ะ
<laughs> คุยกับ3 ชั่วโมงอ่ะบอกนิดนึงว่าตรงร้านนี้อยู่ตรงไหนยังไงคนจะได้มาใช้บริการ
อ่า ร้านอยู่ตรงสี่แยกวังตะเพียนนะคะหาง่ายๆเลยค่ะอยู่ตรงสี่แยกตรงข้ามกับตลาดนัด
ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ